วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนสื่อสารนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวครูมาทบทวนในเรื่องของการคัดลายมือให้นะคะ มาดูนะคะ การคัดลายมือนะคะ จุดประสงค์ของการคัดลายมือนะคะ ก็จะต้องอ่านง่ายชัดเจนนะคะ ลดข้อผิดพลาดนะคะ ข้อดีนะคะของการคัดลายมือนะคะเอามาดูกัน ข้อนี้นะคะก็คือจะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดสมาธินะคะ พัฒนากล้ามเนื้อนะคะ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีนะคะนำไปใช้สามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะคะ สามารถนำไปพัฒนาจนเป็นงานอดิเรกได้นะคะ ต่อมานะคะท่าทางในการคัดนะคะนักเรียนจะต้องหน้าตรงเข้าหาโต๊ะนะคะ จับปากกาให้ถนัดนะคะ แล้วก็วางกระดาษให้ตรงนะคะ วางแขนสองข้างบนโต๊ะนะคะศอกล้ำออกเล็กน้อยนะคะ ตัวอักษรที่เราเรียนไปก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็ ที่เราเรียนก็จะมีหัวกลมแล้วก็ หัวเหลี่ยมนะคะ ที่เราเรียนไป แล้วก็การคัดเนี่ยก็จะมีความกว้างมาตรฐานนะคะ หัวอยู่ถูกที่นะคะ หางยาวพอประมาณนะคะ ช่องไฟต้องสม่ำเสมอนะคะ พยัญชนะสระวรรณยุกต์ต้องสัมพันธ์กันนะคะ โอเค อันนี้ทบทวนนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยในเรื่องเราจะเรียนกันในเรื่องของการ เขียนเพื่อสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถเขียนได้นะคะ เขียนสื่อสารได้นะคะในรูปแบบต่างๆนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีหลากหลายเลย ไปดูที่ความรู้พื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับการเขียนนะคะ ให้นักเรียนบันทึกระหว่างเรียนด้วยนะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนนะคะ การเขียนเนี่ยเป็นทักษะการสื่อสารนะคะ ที่ใช้ถ่ายทอดความรู้ความคิดประสบการณ์ และก็ความรู้สึกนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยรับรู้ความต้องการของผู้เขียนนะคะ เป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาของมนุษย์ แล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนอะไรนะคะ ถ้าเราอยากให้ผู้อ่านเนี่ยรับรู้นะคะ อย่างแรกเลยอย่างเรื่องที่เราเรียนกันไปในเรื่องของการคัดลายมือนะคะ ถ้าเราเขียนให้อ่านออกเนี่ย ผู้ที่รับสารเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจในเรื่องที่เราเขียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาของเราเลยนะ เป็นการแสดงออกทั้งความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนจะต้องพัฒนาในเรื่องของการเขียนนะคะ ให้สามารถถ่ายทอดความรู้ความคิดประสบการณ์และความรู้สึกของนักเรียนได้นะคะ ครูผ่านนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ มาดูจุดมุ่งหมายของการเขียนกันนะคะ มาลองดูนะคะว่า เนื้อความทั้งหมดเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันตรงกับที่เขาบอกไหม ถ้าเขียนเพื่อเล่าเรื่องเนี่ยจะมีการลำดับเหตุการณ์อย่างเช่น นิทานข่าวนะคะ ถ้าเป็นการเขียนเพื่ออธิบายเนี่ยก็คือจะแจกแจงเพื่อให้เข้าใจอย่างเช่น อธิบายวิธีการใช้เครื่องมือนะคะ ถ้าเป็นการเขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์แนะนำโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงนะคะ ถ้าเป็นการเขียนเพื่อสร้างจินตนาการเนี่ยให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยและมองเห็นภาพเนี่ยก็จะเป็นการเขียนเพื่อสร้างจินตนาการนะคะ มาดูนะคะ ชักจูงให้ผู้อ่านเชื่อและยอมรับในยอมรับสิ่งที่ผู้เขียนนำเสนอก็จะเป็นการเขียน เพื่อโน้มน้าวใจ มีจุดมุ่งหมายเฉพาะไปตามรูปแบบและลักษณะการใช้ภาษานะคะ เป็นการเขียนเพื่อกิจธุระ นะคะ โอเค ทบทวนนะคะ การเขียนเพื่อเล่าเรื่องนะคะ ก็คือเป็นการลำดับเหตุการณ์ เช่น นิทานข่าว การเขียนอธิบายก็คือแจกแจงเพื่อให้เข้าใจ อย่างเช่น อธิบายวิธีการใช้เครื่องมือนะคะ เขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นก็คือวิเคราะห์วิจารณ์แนะนำโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมา การเขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะ ก็คือวิเคราะห์วิจารณ์แนะนำโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริง เขียนเพื่อสร้างจินตนาการ ให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มองเห็นภาพนะคะ เขียนเพื่อโน้มน้าวใจนะคะโน้มน้าวใจเราเคยเรียนไปบ้างแล้วในเรื่องของการพูดใช่ไหมลูกก็คือเป็นการชักจูงให้ผู้อ่านเชื่อแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ผู้เขียนนำเสนอนะคะ การเขียนเพื่อกิจธุระก็คือมีจุดมุ่งหมายเฉพาะไปตามรูปแบบลักษณะการใช้ภาษานะคะ เดี๋ยวครูจะส่งภาพให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนจดบันทึกไปคร่าวๆก่อนนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของการเขียนแล้วก็การอ่านนะคะ มาดูนะคะ มาดูนะคะ ไล่ทีละอย่างนะคะ ไปไหนแล้ว ผู้เขียนจะต้องมีจุดมุ่งหมายในการถ่ายทอดนะคะ มีความรู้ความคิดประสบการณ์ มีทักษะการใช้ภาษาและการสื่อสารนะคะ มีความรู้ด้านงานเขียนนะคะ ต่อมานะคะ ถ่ายทอดสารนะคะ ไปยังผู้อ่านนะคะ ผู้อ่านเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายในการอ่านนะคะ แล้วก็มีทักษะ การอ่านนะคะ มีความรู้เพื่อวิเคราะห์งานเขียนผู้อ่านก็ต้องมีความรู้เพื่อที่จะวิเคราะห์งานเขียนเหมือนกันนะคะ มาดูนะคะ ต่อมาเนี่ยผู้อ่านก็จะ อาจจะสนใจที่จะเขียนได้เหมือนกันนะคะพอเปลี่ยนจากผู้อ่านกลายมาเป็นผู้เขียนนะคะ แล้วมันก็จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากผู้เขียนก็จะกลายจากผู้อ่านไปเป็นผู้เขียน จากผู้เขียนก็จะมาถ่ายทอดสารให้ผู้อ่านต่อไปนะคะ อันนี้เป็นความสำคัญ ของ ผู้อ่านกับผู้เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะการเขียนที่ดีเนี่ยจะเริ่มต้นจากการอ่านนะคะ เพราะถ้านักเรียนเนี่ยอ่านเยอะๆเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถนะคะนำแนวคิดต่างๆเนี่ยที่เราอ่านเนี่ยสามารถนำกลับไปปรับใช้และก็สามารถเขียนขึ้นมาได้นะคะ มาดูนะคะ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนจดตรงไหนไม่ทันให้บอกครูนะคะลูกไม่เงียบนะลูก
ครูคะขอดูอันเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูสามารถจดเป็นภาพก็ได้นะลูกแบบว่าเหมือนว่าทำให้เข้าใจได้มากขึ้นอ่ะ ไม่ต้องจดเรียงก็ได้ลูกจดให้น่าสนใจ ครูมีทริคแนะนำนะลูก ถ้าสมมุติว่าหนูจะจดอะไรให้แบบว่ามันน่าอ่านอ่ะ หนูจดแล้วหนูวาดอาจจะวาดภาพหรือว่าอะไรแบบนี้เพื่อประกอบเพื่อให้มันน่าอ่านยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูลองส่งของรุ่นพี่ให้ดูนะลูก ที่เขาทำไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะใช้ภาพเนี่ย ต่างๆ เนี่ยเพื่อให้ทำให้แบบมันรู้สึกอยากอ่านมากขึ้นนะคะ ของพี่ม.5 นะคะ พี่ รุ่งรัศมีนะคะ ครูลองส่งแนวทางให้ดูนะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับการจดบันทึกของนักเรียนได้นะคะ อันนี้เป็นที่พี่เขาจดนะคะ เขาก็จดบันทึกระหว่างเรียนเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ดูของพี่เขานะคะ เขาจะจดเฉพาะสิ่งที่แบบว่าเป็นสำคัญและตรงไหนที่แบบว่าเป็นจุดสำคัญเนี่ยเขาก็จะจดลงมา แล้วก็มีการตกแต่ง พร้อมเลย ถ้าสมมุติว่าเราสามารถสรุปแบบนี้ได้อย่างเช่นนะลูกมันจะมีอาชีพหนึ่งที่แบบว่า อ่านแล้วก็สรุปออกมานะแล้วก็เขียนออกมาเขียนแล้วก็เอาไปพิมพ์ใส่หนังสือเนี่ยแล้วก็มีคนซื้อเยอะมากลูกสร้างรายได้เดือนละเป็นหมื่นเลยนะคะ จากการทำแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าไปอยู่ในรูปของ mind mapping ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบนี้เลยสรุปแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะสรุปออกมาได้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วยนะคะ อย่างนี้เลยอย่างที่เขาบอกเลยว่าผู้เขียนเนี่ยจะต้องมี จุดมุ่งหมายในการถ่ายทอดมีความรู้ความคิดประสบการณ์นะคะแล้วก็มีทักษะการใช้ภาษาที่จะสื่อสารนะคะแล้วก็มีความรู้ในด้านงานเขียนนะคะ ก่อนจะมาเป็นผู้เขียนเนี่ยเขาก็ต้องอ่านมาก่อนใช่ไหมพอผู้อ่านเนี่ยอ่านเยอะๆเราต้องอ่านหนังสือเยอะๆพออ่านเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถเขียนหนังสือได้และจะสามารถถ่ายทอดกลับมาให้ผู้อ่านได้อีกนะคะ อ่ะผ่านยังลูกเมื่อกี้ผ่านยังคะ ไปแล้วนะลูก
อ่านเลยค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะมาดูมารยาทในการอ่านนะคะ มาดูกันมารยาทในการเขียนลูกสับสนละมารยาทในการเขียนนะคะนักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกอักขระวิธีนะคะแล้วก็เขียนสิ่งที่ เป็นความจริง คำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมนะคะคำนึงถึงศีลธรรมจารีตประเพณีนะคะใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะนะคะเขียนถูกอักขระวิธีนะคะอย่างที่เราเรียนกันไปในเรื่องของการคัดลายมือแล้วก็รู้แล้วว่าอะไรควรเขียนยังไงนะคะ เขียนสิ่งที่เป็นความจริงถ้าเขียนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยถ้าสมมติเราเขียนเป็นหนังสือแล้วสิ่งนั้นไม่เป็นความจริงเนี่ยมันก็จะขาดในเรื่องของความน่าเชื่อถือหนังสือเล่มนั้นคนก็จะไม่แบบว่าไม่อยากที่จะหยิบขึ้นมาอ่านนะคะ คำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมถ้าสมมุติว่าเราเขียนแล้วเกิดผลเสียต่อสังคมอันนี้ก็ไม่ควรนะลูกเพราะฉะนั้นก็เขียนแต่ในสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่ไม่กระทบต่อสังคมนะคะคำนึงถึงศีลธรรมจารีตประเพณีนะคะ เพราะบางทีอ่ะการเขียนแบบว่าเหมือนถ้าสมมติว่าเราเขียนในสิ่งที่แบบว่าเป็นในเรื่องของการลามกอนาจารอันนี้ก็จะไม่ดีใช่ไหมลูกเพราะว่า เมืองไทยอย่างหนึ่งเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมลูกบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ควรที่จะเขียนออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะลูก ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะนะคะการเขียนจะต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพแล้วก็ไพเราะในการเขียนนะคะ นอกจากนี้มีสิ่งอะไรที่แบบว่าควรคำนึงถึงจากแบบว่าในเรื่องของมารยาทมีอยู่ไหมลูกนอกจากนี้ ใครก่อนดี วันนี้เงียบสงบมาก นะ ใครดี เอาไตรอนันต์ค่ะ ไตรอนันต์ลูก
ครับ
สิ่งที่ควรคำนึงถึงในมารยาทในการเขียนมีอะไรอีกบ้างลูกนอกจากที่ครูมีให้เนี่ยมีอะไรอีกลูกนอกจากนี้ถ้าเราจะเขียนมารยาทในการเขียน ครูมีมา5 ข้อแล้วมีอะไรอีกไหมลูกนอกจากนี้ ดูสิ
ไม่รู้ฮะ
ไม่รู้ไม่ได้นะลูกเพราะฉะนั้นต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าสิ่งที่ เป็นมารยาทเนี่ยมีอะไรอีกนอกจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้นะคะเราจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มเยอะๆนะลูกโอเคงั้นครูผ่านเรื่องนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะย้อนมาหาใหม่ มาดูนะคะการใช้คำในการเขียนนะคะ มาดูนะลูก มาดูนะคะการใช้คำในการเขียนก็คือใช้คำที่ ตรงความหมายใช้คำให้ถูกต้องตามชนิดของคำตามชนิดของคำเราเคยเรียนไปแล้วว่าชนิดของคำมีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็นำไปปรับใช้นะคะทักษะการสื่อสารนะคะ ก็คือใช้คำให้ ที่แสดงความหมายที่ชัดเจนคำจะต้องแสดงความหมายชัดเจน คำจะต้องกระชับนะคะ ใช้คำหลากหลายใช้คำเพื่อให้เกิดจินตภาพนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของมารยาทในการเขียนนะคะก็คือใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลนะคะใช้ถ้อยคำสุภาพนะคะไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนนะคะ สังเกตไหม เราจะไม่ได้ใช้ภาษาพูดในการเขียนเราจะต้องใช้ภาษาที่เหมาะสมนะคะ อันนี้จบนะคะ ผ่านนะลูก โอเคผ่านนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในครั้งหน้านะคะเกี่ยวกับการเขียนประเภทต่างๆนะคะ จากครั้งที่แล้วที่ครูค้างไว้ในเรื่องของการคัดลายมือใช่ไหมลูกเดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปคัดลายมือกันนะคะให้นักเรียนเตรียมสมุดให้พร้อมนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียนเรื่องการเขียนนักเรียนจะต้องมีสมุดแล้วก็ปากกาให้พร้อมนะคะในการเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนนะคะพยายามอย่าลบนะคะเพราะว่าคะแนนมันก็จะหายลงไปด้วยนะคะ มีใครไม่ทันตรงไหนบ้างไหมลูก ในส่วนของตรงนี้มีใครไม่ทันไหมลูก อ่ะ ไม่มีนะคะเดี๋ยวเรากลับไปทบทวนกันนะคะ มาทบทวนนะคะ ความรู้พื้นฐานก่อนเลยที่เราจะกลับมาทบทวนนะคะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนก็คือการเขียนเนี่ยเป็นทักษะการสื่อสารที่ใช้ถ่ายทอดความรู้ความคิดแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยรับรู้ความต้องการของผู้เขียนนะคะเป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาของมนุษย์นะคะแล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ อันนี้ทบทวนนะคะไปไหนแล้ว นะคะ การเขียนเพื่อเล่าเรื่องเนี่ยมีการลำดับเหตุการณ์เช่นนิทานข่าวนะคะ เขียนไว้อะไรเป็นจุดสำคัญนะคะอย่าเขียนเฉพาะหัวข้อเรื่องมานะคะลูกอย่าเขียนแค่เขียนเพื่อเล่าเรื่องเขียนเพื่ออธิบายเขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นเขียนเพื่อสร้างจินตนาการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจอันนี้ไม่เอาหนูจะต้องให้รายละเอียดด้วยนะลูกเพราะว่าเวลาหนูกลับมาอ่านหนูจะได้เข้าใจ มาทบทวนนะคะการเขียนอธิบายแจกแจงเพื่อให้เข้าใจอย่างเช่นอธิบายวิธีการใช้เครื่องมือนะคะ การเขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือวิเคราะห์วิจารณ์แนะนำโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริง เขียนเพื่อสร้างจินตนาการนะคะ เป็นการเขียนเพื่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกและมองเห็นภาพนะคะ เขียนเพื่อโน้มน้าวใจนะคะ ก็คือการชักจูงให้ผู้อ่านเชื่อ แล้วก็ยอมรับสิ่งที่ผู้เขียนนำเสนอนะคะ การเขียนเพื่อกิจธุระเนี่ยเป็นการเขียนมีจุดมุ่งหมายเฉพาะไปตามรูปแบบและก็ลักษณะการใช้ภาษานะคะ อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของการเขียนนะคะ กลับมาทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์ของการเขียนและการอ่าน ถ้าเป็นผู้เขียนนะคะ จะต้องมีจุดมุ่งหมายในการถ่ายทอด มีความรู้ความคิดประสบการณ์นะคะ มีทักษะการใช้ภาษาและการสื่อสารนะคะ มีความรู้ด้านการเขียนนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะถ่ายทอดสารเนี่ยไปยังผู้อ่านใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นผู้อ่านเนี่ยก็จะต้องมีความรู้เพื่อวิเคราะห์งานเขียน มีทักษะการอ่านนะคะ มีจุดมุ่งหมายในการอ่านนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าผู้อ่านเนี่ยมีความสนใจที่จะเขียนนะคะ ก็จะกลับมาเป็นผู้เขียนใหม่ แล้วก็จะวนกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าผู้อ่านไปเป็นผู้เขียนก็จะกลายมา ก็ผู้เขียนเนี่ยผู้อ่านเนี่ยก็จะต้องมีความ รู้มีความคิดประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการถ่ายทอด มีทักษะการใช้ภาษา ในการสื่อสาร แล้วก็มีความรู้ในด้านงานเขียนนะคะ แล้วก็จะถ่ายทอดไปยังผู้อ่านอื่นๆอีกนะคะ โอเค มาดูนะคะ มารยาทในการเขียนนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกอักขระวิธี เขียนสิ่งที่เป็นความจริง คำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม คำนึงถึงศีลธรรมจารีตประเพณีนะคะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะนะคะ มาดูนะคะ การใช้คำในการเขียนนะคะ ก็จะเป็นตามอักขระวิธีก็คือใช้คำที่ตรงความหมาย ใช้คำถูกต้องตามชนิดของคำ ในด้านของทักษะการสื่อสารนะคะ ใช้คำที่แสดงความหมายชัดเจน ใช้คำที่กระชับ ใช้คำที่หลากหลายนะคะ ใช้คำให้เกิดจินตภาพนะคะ มารยาทในการเขียนนักเรียนจะต้องเขียนให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลนะคะ ใช้ถ้อยคำสุภาพ ไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนนะคะ โอเค อันนี้ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันไปที่ เราค้างกันไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ ว่าเราจะเขียนนะคะ คัดลายมือกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดให้พร้อมนะคะ ใครจะคัด รูปแบบไหนให้เลือกกลอนนั้นได้เลยนะคะ มีอยู่2แบบให้นักเรียนเลือกนะคะ ก็คือ หัวเหลี่ยมครึ่งบรรทัดกับหัวกลมครึ่งบรรทัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองทำได้เลยนะคะ